สวนดุสิตโพลสำรวจเรื่องนักการเมืองไทยไปทางไหนดี มองเหมือนเดิม แย่ลง นักการเมืองตอนนี้กับ 5 ปีที่ผ่านมา อยากได้มีความรับผิดชอบ มีผลงานซื่อสัตย์ เบื่อพูดทำไม่ได้ ไม่รักษาสัญญา เสียงสูสีควรสังกัดหรือไม่ต้องก็ได้ จี้เร่งแก้คอร์รัปชัน แนะประเทศเป็นประชาธิปไตยขึ้น เลือกตั้งจะต้องโปร่งใส 18 ธันวาคมวันนี้ความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงนี้ค่อนข้างจะร้อนแรง เป็นที่จับตาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะกรณีสสลาออกย้ายพรรคอย่างต่อเนื่อง ทำให้ถูกมองว่านักการเมืองนั้นทำเพื่ออุดมการณ์หรือเพื่อผลประโยชน์ เพราะนักการเมืองคือผู้ที่ประชาชนฝากความหวัง และเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชน เพื่อสะท้อนความคิดเห็นของประชาชน สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนักการเมืองไทยไปทางไหนดี จำนวนทั้งสิ้น 1,157 คน สำรวจทางออนไลน์ระหว่างวันที่ 11 ถึง 14 ธันวาคม 2565 สรุปผลได้ดังนี้ 1 ประชาชนคิดว่านักการเมืองณวันนี้กับ 5 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง เหมือนเดิม 47.02% แย่ลง 44.68% ดีขึ้น 8.30% 2. ประชาชนอยากได้นักการเมืองแบบใด อันดับ 1 มีความรับผิดชอบ มีผลงาน ทำงานเร็ว แก้ปัญหาเร็ว 79.22% อันดับ 2 เป็นคนดีซื่อสัตย์ ไม่เห็นแก่อำนาจและผลประโยชน์ 77.83% อันดับ 3 เป็นนักบริหารมืออาชีพ มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถ 76.70% ข้อที่ 3 พฤติกรรมนักการเมืองแบบใดที่เบื่อหน่าย หรืออยากให้หมดไป อันดับ 1 คือพูดแต่ทำไม่ได้ ไม่รักษาสัญญา พูดให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี 87.50% อันดับที่ 2 ใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ไม่ถูกต้องเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้อง 83.68% อันดับ 3 ไม่โปร่งใส ทุจริตคอร์รัปชัน 78.99% หัวข้อที่ 4 ประชาชนคิดว่านักการเมืองทุกคนควรสังกัดพรรคการเมืองหรือไม่ ควรสังกัดพรรคการเมือง 40.71% จะสังกัดพรรคการเมืองหรือไม่ก็ได้ 39.07% ไม่ควร 20.22% หัวข้อที่ 5 ประชาชนอยากได้พรรคการเมืองแบบใด อันดับที่ 1 เป็นพรรคการเมืองที่โปร่งใส ดำเนินกิจการของพรรคอย่างถูกต้องตามกฎหมาย 91.57% อันดับ 2 มีความสามัคคี ทำงานไปในทิศทางเดียวกัน มีอุดมการณ์ มีจุดยืนที่ชัดเจน 84.10% อันดับ 3 มีสมาชิกพรรคที่มีความรู้ความสามารถมาจากหลากหลายอาชีพ สร้างนักการเมืองที่มีคุณภาพ 82.71% ในหัวข้อที่ 6 ปัญหาเร่งด่วนที่อยากให้นักการเมืองช่วยแก้ไข อันดับ 1 ทุจริตคอร์รัปชัน 76.78% อันดับ 2 ปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ 68.17% อันดับ 3 ปัญหาปากท้องของแพง ความเป็นอยู่ของประชาชน 67.22% ในหัวข้อที่ 7 จะทำอย่างไรให้ประเทศไทยจะเป็นประชาธิปไตยมากกว่าที่ผ่านมา อันดับ 1 มีการเลือกตั้งโปร่งใสยุติธรรม มาจากเสียงของประชาชนอย่างแท้จริง 76.65% อันดับ 2 เปิดโอกาสให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมได้แสดงออกความคิดเห็น 69.97% อันดับ 3 ประชาชนต้องตระหนักรู้ให้ความสำคัญ เป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง 68.49% สืบจากข่าวรายงาน